สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้สีสันบันเทิงขอเริ่มกันด้วยข่าวของสาวสุดฮอตที่ป่วนครอบครัวคนดังจนกระเจิงมาแล้ว เราได้สัมภาษณ์แบบ Exclusive ถึงชีวิตของเธอวันนี้ ที่เตรียมตัวเดินหน้าแบบไม่แคร์สื่อ ไปชมกันเลยค่ะ
เป็นสาวฮอตที่จะทำให้ครอบครัวท่านเจ้าสัวเชงสือเกียงสะเทือนยิ่งกว่ารุ่นพ่อเมียสี่อีกค่ะ เพราะสาว Chompoo Araya ตั้งใจมาทำให้สองพี่น้องรุ่นลูกชายใหญ่อั๋นวิทยากับตีเล็กหลุยส์สกอตรักหมดใจแบบไม่แคร์สังคม ซึ่งสาวชมนึกภาพตั้งแต่เห็นบทแล้วว่า เรื่องนี้สนุกแน่ เพราะเป็นบทนางเอกที่แรงที่สุดที่เคยแสดง และเป็นโอกาสจะโชว์ฝีมือให้คาดไม่ถึงกันไปเลย และก็ไม่ผิดหวังเพราะแค่ช่อง3ปล่อย teaser ละครดอกส้มสีทอง ที่สาวชมน้ำตาไหลพรากด้วยความแค้นออกมาเหล่าแฟนเก่ามงกุฎดอกส้มภาคแรกก็นับนิ้วรอชมกันไปทั่วแล้ว แถมตอนนี้ยังไม่ปิดกล้องบรรดาเพื่อนๆในเรื่องเลยแอบกระซิบว่าสาวชมปล่อยเสน่ห์ในกองถ่าย แรงขึ้นแรงขึ้นทุกฉากหนุ่มๆเตรียมมาวัดใจกันตอน on air ได้เลยค่ะ
น้อง Chompoo นะครับก็ ทำงานได้เยี่ยมมากครับเพราะผมจะมี love scene กับ Chompoo ค่อนข้างพอสมควรแต่ละฉากหรือแต่ละตอนที่เขาเล่นเนี่ยแล้วก็แต่ละตัวละครที่เข้าด้วยผมว่าโอเคเลยคือใช้ได้เลยครับ
พี่ชมนะคะก็เป็นนักแสดงคุณภาพอยู่แล้วว่าเล่นหลายบทแต่ไอชอบจริงๆตัวไอชอบพี่ชมเล่น character แนวนี้อะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่าเขาเป็นคนเล่นถึงแค่ดู teaser ยังรู้สึกว่าโอ้แรงเขาตัด scene ที่ไอทะเลาะกับพี่ชมออกมาได้แบบคนพูดถึงเยอะ
จะไม่ค่อยได้เห็น Chompoo ทำอะไรที่มันแบบสุดๆขนาดนี้นะคะ ก็จะค่อนข้างปะทะกันกับโดนัทเยอะก็เร็วๆนี้จะได้ชมแล้ว